เมื่อผมเดินตามพวกโจรปล้นรถม้าใน Red Dead Redemption 2 เรื่องนี้มันเริ่มมาจากในตอนที่ผมกำลังขี่ม้าเล่นอยู่นะครับจู่ๆเนี่ยข้างหน้าก็เหมือนมีเหตุการณ์ปล้นกันเกิดขึ้น หลังจากที่พวกมันได้รถม้ามาแล้วเนี่ยเหมือนกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนสักทีแต่แล้วเนี่ยดันเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด ล้อของมันดันไปติดอยู่ที่คอสะพานนะครับผมนี่รั่วเลยนะคิดว่ามันคงไปต่อไม่ได้แน่ๆแต่สุดท้ายมันดันหลุดออกมาได้นะครับผมเลยรีบขึ้นม้าตามต่อทันที ซึ่งมันเนี่ยก็ได้พาผมวิ่งยาวกว่า10 นาทีจนเข้ามาในเมืองเซนเดนิสพอเข้ามาถึงในเมืองแล้วเนี่ยผมเลยแวะจอดให้ม้าขี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปกันต่อ ซึ่งผมก็เริ่มสังเกตนะครับว่าไอ้เสื้อน้ำเงินนี่มันขี่ม้าแปลกๆนะ จนอีกเกือบ10 นาทีผ่านไปเนี่ยมันก็พาผมออกจากเมืองเลยครับผมก็เลยสงสัยว่ามึงจะเข้ามาในเมืองตั้งแต่แรกทำไมวะเนี่ยแต่พอขี่ตามไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยผมก็เริ่มจำได้นะครับว่านี่มันทางที่ผมไปเจอมันตอนแรกนี่ว่าผมก็เลยรู้ทันทีนะครับว่ามันจะพาผมเวียนกลับเข้าเมืองอีกรอบแน่ๆเพราะสคริปต์ของเกมมันน่าจะมีแค่นี้ผมเลยตัดใจทิ้งพวกมันไปนะครับและด้วยความเซ็งเนี่ยผมเลยไปลงกับชาวบ้านที่นอนอยู่แถวนั้นแทน
ไอ้สัส